สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายโปรโตซัวให้งูนะครับ ก็ยาชนิดน้ำมันเลิกผลิตถุยลิ้นพันกันอีกแล้วยาชนิดน้ำมันเลิกผลิตไปแล้ว ไม่รู้ว่าผลิตอยู่หรือเปล่าแต่ในประเทศไทยมันไม่มีแล้วครับเราก็จะใช้แบบเม็ดแทน ยาชนิดน้ำเรียกว่าอะไรอะไรเมโทโพโลจีอะไรเดี๋ยวผมรู้แล้วผมมาบอกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ไอตัวนั้นมันไม่มีแล้วในไทย แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้แบบเม็ด นะครับมันมองไม่เห็นอีกอันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวผมรู้ แล้วผมพูดชื่อยาให้แต่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ว่าเป็นแบบไหนคือไอตัวเนี้ยไปซื้อร้านขายยา ก็บอกเขาเลยเม็ดละตก9บาทผมซื้อมาเม็ดละ9บาทนะครับ ก็คือง่ายๆ ไอที่เป็นน้ำอ่ะเราดูดขึ้นมาเราก็ให้งูได้เลยแต่เนี่ยเราต้องมา ทำให้ละเอียดก่อน ละเอียดเสร็จแล้วก็ไปผสมกับน้ำ ก็ไม่ยากก็ทุบให้ละเอียดนะครับแล้วก็ไปผสมกับน้ำน้ำส่วนผสมของน้ำก็คือ10 ซีซีนะครับ ส่วนตัวยาที่ใช้อ่ะ ก็ 10% ของน้ำหนักงู สมมติว่างูผมเนี่ยหนัก1กิโล 1,000 กรัมเนี่ย ผมก็ใช้ งูหนัก 1,000 กรัมใช่ไหมก็มาที่เลข1 ซีซี หนัก 1,500 ก็ 1.5 ซีซีแต่ว่าไอตัวเนี้ยล่าสุดที่ผมจะให้วันเนี้ย มันหนักประมาณ800 กรัมก็ไปที่ 0.8 นะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมทุบยาให้ละเอียดก่อน เรียบร้อยทุบละเอียดแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นแบบมันจะมีเปลือกๆอยู่เราก็เอาเปลือกออก ไอ้เปลือกหุ้มด้านนอกอ่ะเนี่ย อันนี้เราเอาออก โอเคนี่ก็ได้เป็นในนี่ละเป็นผงละ ทีนี้ผมก็เตรียมภาชนะไว้ใส่น้ำ10 ซีซี เดี๋ยวเทนี้ลงไปก่อน ยาเนี่ยควรใช้แล้วก็ ไม่ควรเก็บนะครับใช้รอบเดียวนะ แต่ถ้าเป็นยาน้ำรุ่นเก่าอ่ะมันใช้ได้เรื่อยๆ แต่ว่ายาเม็ดมัน ใช้ควรใช้ครั้งเหมือนรอบต่อรอบอ่ะรอบนี้ใช้เสร็จก็ ใช้ไม่หมดก็ทิ้งเลยไม่ควรเก็บ ก็ ใส่น้ำ10 ซีซีอันนี้3นะ มา3แล้วก็อีก3ก็เป็น9เอ้ยอีก3ก็เป็น6ดีบ้าเปล่า ตกเลขไปเนี่ย6 9 10เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากัน ยา1เม็ดใช้น้ำ10 ซีซีนะครับอย่าลืม ทุบให้ละเอียดแล้วก็มาคนให้เข้ากัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวยาเนี่ย เอาไป ให้งูเนี่ย 10% ของน้ำหนักงู งูผมหนัก ตัวนี้หนัก800กรัม ผมก็ให้ 0.8 ถ้างูหนัก1กิโลงูตัวที่แล้วหนักประมาณ 1,200 ถ้างูหนัก1กิโลก็ให้เลข1 10% ของน้ำหนักงู แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกัน ไม่ยากเท่าไหร่ ผมเคย ตัวก่อนหน้าเนี่ยผมเคยไปที่โรงพยาบาลสัตว์แล้ว จำเอา ว่าเขาทำยังไงแล้วก็ให้เขาสอนให้เขาบอกวิธีนะครับหรือถ้าเกิด ดูใน YouTube ก็ได้ ผมก็เคยเห็นมีคนลงอยู่ วิธีการทำเนี่ย นะครับของReality Ball Python นะครับของทาว ผมเข้าไปดูอยู่แล้วก็มีของใครอีกไม่รู้ก็เขาก็สอนนะครับหรือใครมาดูของผมก็ได้เหมือนกันอ่ะผมก็ ทำแล้วผมก็มาให้ดูผมก็ดูเขามาเหมือนกัน แล้วทำมาแล้วก็ได้ผลนะครับเพราะว่าตัวก่อนนั้นเนี่ยหยุดกินมา4เดือน เดือนกุมภาเดือนมกรากินมื้อเดียว กุมภากินมื้อเดียวแล้วก็ต่อมาอีก4เดือนไม่กินเลย เพิ่งมากินวันนี้เนี่ยเข้าเดือนที่4ก็เพิ่งถ่ายโปรโตซัวไป ก็กลับมากิน เดี๋ยวเราไปลุยกัน เสร็จแล้ว อุปกรณ์นะครับก็มีสลิงนี่ดูดยา แล้วก็สาย จะเป็นสายน้ำเกลือก็ได้ครับแต่อันนี้เป็นสายออกซิเจนปลา ก็ตัดเอามาใช้ก็หาที่มันนิ่มๆอ่ะแล้วก็อย่าให้ตรงนี้มันคมอะครับเวลาตัดอ่ะ เดี๋ยวมันจะ เป็นอันตรายต่องูเขาก็ตัด ดูดีว่าอย่าให้มันคม ตรงไหนคมๆก็ตัดออกหน่อย เนี่ยผมใช้อันเนี้ย เป็นยางนิ่มๆ โอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกัน ไปเอาไปก่อนเนี่ย ยืดอยู่แล้วนะ เดินยืด
ลีลา
ยืดตั้งแต่ปากซอยอันท้ายซอย อ่ะมา ตัวนี้ตอนเอามาอันนี้เอามาจาก ทาวนะครับ Reality Ball Python ตอนเอามา แต่ปกติงูมันจะหยุดกินอยู่แล้วแหละถ้าเกิด เราเคลื่อนย้ายมันไปที่อื่นอ่ะมันไม่ชินที่ไง แต่อันนี้เห็นว่า มันปี21แล้วมันยังไม่เคยถ่ายโปรโตซัว ก็เลยถ่ายซะเลย แต่มันกลับมากินแล้วนะ นี่ก็จะทำให้ดูว่าทำยังไง งูหนัก800กรัมก็ อันนี้น้ำ10 ซีซีผสมยา1เม็ดเราเอา มาใช้ 10% ของน้ำหนักงู ตัวนี้หนัก800ก็ 0.8 ประมาณนี้ แล้วก็เอาแขนเราหนีบไปเลยถ้าอยู่คนเดียวนะแต่ปกติผมให้แม่ช่วยจับ ให้ใครก็ได้ช่วยจับ เพราะมันจะดิ้น
มันต้องตั้งตรง
ต้องให้งูเป็นแนวดิ่ง
เลื่อนมาจับ
เนี่ยมันจะดิ้นเห็นป่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ามีคนจับมันก็ดีกว่า เพราะมันจะต้องตัวมันตรง
เนี่ยเราก็หารูมาดีๆ เวลาแทงก็แทงให้ตรงคอ นี่ดิ้นเก่ง
อืม
<laughs> งานนี้น่าจะยากแล้ว
อืม
สงสัยเอาดูรัดกูแล้ว
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัว
สงสัย
ก็เดี๋ยวช่วยจับดีกว่า
อันนี้ต้องให้ช่วยแล้วแหละเพราะว่ามันดิ้น
เลื่อนมาจับมัน
ไม่ตรงรู เนี่ยค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไป แต่พอใส่ไปแล้วมันจะนิ่งอะ ดันเข้าไปเบาๆ ค่อยๆ เนี่ยมันยังดิ้นอยู่นะงูเนี่ยทางที่ดีให้คนช่วยดีกว่าแต่บางคนเซียนก็คนเดียวก็ได้ไง แต่ผมไม่เซียนนะอ่ะประมาณนี้พอโอเค แล้วก็ยาที่ ก็ใส่เข้าไป เราใส่ตัวยาเข้าไปเนี่ยพอเราดันไปแล้วเนี่ยดันเบาๆ แต่ดันไปแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ถึงคองูหรอก เราต้องเอาน้ำเปล่า ดูดใส่เข้าไปอีก เพื่อให้ยามันลงไปให้หมด แป๊บนึงนะครับ ยาลงไปแล้วแต่มันยังไม่สุดหรอก ดูดน้ำเติมไป น้ำก็กะกะเอาครับ ให้ตัวยามันลงไป ค่อยๆดันไป เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีรุ่นพี่เอามาอีก3ตัวให้ผมทำ ดีเลยได้ฝึก อันนี้เป็นตัวที่2ที่3ที่เคยทำ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอ เสร็จแล้วนะดูนะ ค่อยๆดึงออกมา เดี๋ยวมันจะติดฟันมันอันนี้ ค่อยๆดึง สายยางติดฟัน สายยางติดฟันแป๊บหนึ่ง
มันต้องง้าง ง้างให้มากกว่าจะได้ ขยับ
ค่อยๆดึงออกมา พอเสร็จแล้วอย่าเพิ่งให้งู เป็นแนวราบให้มันตั้งตรงแป๊บหนึ่งก่อน ให้ยามันลงไปก่อน เนี่ยแล้วแป๊บหนึ่งเราให้มันแลบลิ้นก่อน สักแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเอามันแนวราบ เนี่ยได้ละ เสร็จละ แค่นี้จบ นะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นไม่รู้ว่า จะดิ้นแรงเหมือนตัวนี้ไหมตัวนี้มันดิ้นแรง โอเคแค่นี้สมมติว่า วันนี้ให้ไป ก็นับเป็นวันที่1รอบต่อไปก็อีก14วันก็ให้อีกทีหนึ่งสมมติวันนี้วันที่1ใช่ไหมต่อไปวันที่14ก็ทั้งหมด2รอบครบโดสนะครับแล้วก็ ดูว่ามันจะกลับมากินหรือเปล่านะครับแต่นี้กลับมากินเรียบร้อยแล้ว นะ1ปีควรทำครั้งหนึ่งประมาณนี้ถ่ายโปรโตซัว ก็แค่นี้ยาไปหาร้านขายยาได้ทั่วไปมีขาย นะครับยาของคนนั่นแหละ โอเค จบเยอะจริงๆอันนี้ ปี20อะไรพี่ลืมแล้ว
อ่า
ม็อบอะไรนะ
Pastel YB Butter ครับ
อ๋อนี่ก็ให้ลูกงูขาวได้นะ
ใช่ใช่
มาแต่ว่าไม่รู้ว่า อาจจะต้องช่วยผมนะ
ได้ได้เดี๋ยวต้อง
ถ้าเกิดมันดิ้นนะถ้าเกิดมันดิ้น
สองคน ช่วยสองคนก็ดีนะ
ใช่เดี๋ยวดูก่อนนี่ดูทรงก่อน
เออ โอ้ยหลอดชาไข่มุกปะเนี่ย ฮะ
บ้าไข่มุกไม่เล็กเกิน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค ดูฮะดูนะดู
ค่อยๆทำเซียนนะ
พี่เติ้ลนะฮะนี่ แล้ว แล้วเอาอ้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เอานิ้วยัดเข้าไปแทน
บ้าบอ
ลงไปแล้วอันนี้คือไม่ได้ลงเข้าไปในหลอดลมเขาใช่ไหมครับ
หลอดลมครับแล้วเดี๋ยวประมาณ10
ใช่ไหม หลอดลม
วิก็ตายอ่ะ
10 วิ10 วิไม่เป็นไรครับงูบ้านเติ้ลหมอแพงๆเยอะนะครับผม
<laughs>
เรามาแลกงูกันครับวันนี้ ลองดู
ไอตัวนี้ดีว่ะตัวนี้มันไม่ดิ้นเลย
เฮ้ยนิ่งมากสรุปตายแล้ว
ตัวของผมอะ ตัวของผมนี่โอ้โห ต้อง2คนช่วยแม่งดิ้น อ่ะประมาณนี้พอ
โอ้โห
งูหนัก760
61 กรัมนะฮะ
ก็ให้ยาประมาณ 0.7 10% ของน้ำหนักงู
10% น้ำหนักงูนะโอ้โหเป็นไง ไอเติ้ลแทงผิดรูปะครับ
ถูกเว้ย ผมแม่นรูเว้ย แทงเป็นโดนอ่ะ
เจียบเจียบแทงเป็นโดนลำคอ
ครับผม
ก็เล่นไม่ได้นะครับผม
<laughs> อะไรไม่ได้ฮะ
ครับใส่ปึ๊บค่อยๆถอดออกนะฮะแล้วเราก็ดูดน้ำนะฮะดูดน้ำมาดูดน้ำนี่เขาเห็นไหมเขาดูดน้ำจากตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวกันนะ
ใส่เข้าไปครับ
กระแทกน้ำเข้าคอ
ย้ำน้ำสัก2 หลอดก็ดีนะ 2-3 หลอด
ใช่ครับย้ำ
ปึ๊บเข้าไปดิโอ้โห
ไล่ยาไล่ยา
ดูหน้าเขา โอ้โหหน้าฟินมากฟินมากบอกเมื่อไหร่จะปล่อยกู
บอก หน้ากูยู่หมดแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว แต่นิ่งจริงนะครับนานาเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยครับ คีรีมันดิ้นอยู่แล้ว อันนี้เราถ่ายไปเรื่อยเลยปะ
ได้เรื่อยๆผมไม่ตัดเอาอะ
อันนี้แมวอาบน้ำไหมคะเนี่ย ทำไมพี่ไม่อาบน้ำให้แมวบ้างอะ
มันกลัวน้ำไหมเนี่ย
เป็นไง ดีไหม
อ๋อตัวนะ
อันนี้พอ
สำแรกไหม
เสร็จแล้วเราก็ให้มันตั้งก่อนอย่าเพิ่งให้มันนอนให้เป็นแนวตั้ง
แล้วเขาก็ดึงคอมันดึงคอไหมดึงคอก่อน
อะไรให้มันเป็นแนวตั้ง
ไม่ต้องดึงเหรอ ฉกโพะเข้ากล้องกูจบเลยทีนี้
โอเคเรียบร้อย
นี่ ตัวเก่งนะฮะเขาเรียกว่ามาตัวเก่งฮะ
เก่งเยี่ยวเหนียวเลยอ่ะเสร็จไปหนึ่ง
เข้าไปหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งตัว
กดครับ
แน่เป็นไง
มาอีหนู
นี่นะครับโชว์แล้วนะครับผมเอาไว้ที่ดวงตาครับใกล้ดวงตานิดนึง
อีหนู <laughs> โชว์อมหัวงูอะ
ใส่หลอดเข้าไป เราจะมีหลอด3อันนะครับหลอดชานมไข่มุก เราจะแทงเข้าไปครับ3อันเพราะว่าเราต้องใช้หลอดคนละหลอดใช่ไหมพี่เติ้ลงู
ใช่ครับ
ห้ามใช้หลอดเดียวกันเพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ฮะ มันจะ ถ้าแบบมีโรคอ่ะไม่จะเล่นมุกไงเมื่อกี้
อ๋อนั่นไง
เลยแม่งคิดไม่ทันไอ้เหี้ย ถ้า <laughs> เกิดมันมีโรคตัวหนึ่งมันจะติดต่อกัน
<laughs> เอ
เอาสาระแม่งเลยแล้วกันในชิบหายเอ้ย
อ สาระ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 เราสาระเลยเออ ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวนึงเนี่ย
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะเข้ากล้องแล้วก็พี่ฝ้ายช่วยจับ
มาพี่ต้องมาแล้วแหละ
อ่ะพี่ฝ้ายช่วยจับหน่อย
พี่จับตัว
พี่อยากออกกล้องด้วยได้ไหม
ได้เว้ย
ถ่ายให้เห็น
งั้นพี่ขยับไปหน่อยพี่ได้ออกกล้อง
สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยมันออกไปเลยนั่นน่ะ เติ้ลถ่ายทุกตัวเลยปะ
ตัวแรกให้หมอถ่ายให้ครับหลังจากนั้นก็ถ่ายเองครับ ให้เขาสอนเนี่ย แล้วผมก็ดูใน YouTube ด้วย
แล้วหลอดไม่ใหญ่เกินไปเหรอวะ
ไม่ครับหลอดอย่างนี้เลยเว้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับได้ละ
อ๋อ ได้แล้ว ในดิ้นนึงนะ
วันนี้ตัวนี้ดิ้นหนักเลย
ดิ้นหนักดิ้นหนักดิ้นหนัก
โอเค
ลึกแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
เข้าคอเลยไหมครับ
ฮะ ปกติผมก็เข้าตลอดนะ
อ๋อหมายถึงหลอดแดงคอใช่ไหมครับ
ฮะกระเจียว <laughs> เยอะ
นี่คือน้ำอันนี้คือน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
อันนี้น้ำอสุจิเฮ้ยบ้าอันนี้น้ำกินปกติเลยครับ
ใช่ อะไรครับเนี่ย อ๋อน้ำกินปกติไม่ใช่ไม่ได้เอาน้ำปลากัดมาให้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อันนี้เราเดี๋ยวเราป้อนปลากัดต่อไหมยัดลงไปสักตัวหนึ่ง
ฮะ ได้ครับงูพี่ไม่งูผม
ดราม่าเลยนะดราม่าช่องเลยนะ
<laughs> ดราม่า เอายอดวิวเลย
ยอดวิวด้วย
ขออีกนิดนึง
ยอดตึกได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยใส่ไปเยอะเลยก็ได้อัดไปเลย อัดน้ำไปเลยอัดน้ำไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้
เห็นหน้างูแล้วสงสาร
อ้าวสงสารนะตากล้องสงสารนะ
อายูเลย
อายุ
พี่เคยโดนกัดยังไงต้องเคยเลยนะ
เอาโว้ยคนเลี้ยงงูก็ต้องโดนฉกมาแล้ว
ดูหน้าน้อง
โอเค
ดูหน้าคนทำมั่ง คนเลี้ยงงูครับก็ต้องมีโดนบ้างนะฮะ ถ้าใครเลี้ยงงูแล้วไม่โดนของปลอม
ผมแม่งโดน2 อาทิตย์3 ครั้งวันนั้น
จับรูปคอหน่อย อย่านะมึง
รอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อย
อาการเป็นยังไงเมายา
บอกหน่อยอาการเป็นไง
โอเคอะ
อาการเป็นไงบอก
ดูทรงอะแลบลิ้นออกมาดิ ดูทรงก่อนนิดนึง
แป๊บนึง
แลบลิ้นหน่อยเอา เขาบอกพอเสร็จแล้วให้รอให้มันแลบลิ้นก่อนเลย ระคายเคืองระคายเคือง หูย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 
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะอย่าลอกนะ
ไม่ใช่ แมงอาปากมาซะตรงหน้ากูเลย <laughs> กว้างเลย
มันรอสำรอบ จับคอไหมจับคอใหม่ไหม
รอดู
แลบลิ้นยัง แลบลิ้นแล้ว
โอเค อ่ะโอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่ผู้เชี่ยวชาญด้านจับงูครับใครมีงูหลงที่บ้านงูงงูเห่าเรียกได้นะครับเติ้ลอาม่าประกัด
ตายคาบ้านนะไม่ได้งูนะกูเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง
หมองูเว้ย
เป็นไงเมื่อกี้กดผิดต้องกดอัพใหม่ไอ้ถ่ายวิดีโอใหม่นี่ไม่ได้กดถ่ายนะ
โอเค
เป็นไงพี่เติ้ลครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุยกับพี่เติ้ลต่อนะครับผม
เดี๋ยวไปดูงู
โอเคแค่นี้นะโอเค
โอเค ครับผมตัดเลย